Your name.
Hal Jordan.
The ring chose you.
แดนก็พากย์บทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าฮาวนะครับผมแล้วก็เมื่อเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วเขาก็คือ Green Lantern นั่นเองนะฮะส่วน character ของตัวฮาวนี้นะฮะก็ เป็นนักบินที่มีพรสวรรค์สูงมาก แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงใจร้อนคิดจะทำอะไรก็ทำนะ
Now stay right there and look real pretty.
ก็ต้องยอมรับว่ามีความตื่นเต้นบ้าง แต่ว่า ตื่นเต้นเพราะยังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร หมายความว่าเราต้องพากย์ออกมาน้ำเสียงแบบไหน หรือว่าต้อง เอ่อพูดให้ซิงค์ปากกับนักแสดงในเรื่องมากน้อยยังไงอะไรเงี้ยมันคงเป็นเรื่องของการตื่นเต้นแล้วก็เกร็งในช่วงแรกๆอะครับ
In brightest day.
In blackest night, no evil shall escape my sight. Let those who worship evil's might beware my power. Green Lantern's light.
การเป็นนักร้องอะครับมันเป็นงานคนละด้านมากๆครับมันถึงว่ามัน มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ผมว่ามันต้องมีการเรียนรู้ กันเป็นสิบสิบปีถึงจะเป็น นักพากย์ที่ดีได้ฮะเพราะฉะนั้น มันก็อาศัยใช้ character ตัวเองเข้าไปมีส่วนมากหน่อยผมถือว่ายากครับผมถือว่าเป็นงานที่ยาก ซัฟไฟร์ถ้าคุณพร้อมยิงนี่แหละจังหวะทองในการยิงมัน งั้นก็ไปที่ผมไปไม่ได้ ใช่ เพราะเครื่องเซเบอร์สะดุดแน่ ถ้าบินสูงกว่านั้นใช่ไหมทอม ซีนที่พากย์เรารู้สึกว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ ที่เจ๋งมากเรื่องหนึ่งเพราะว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของจินตนาการล้วนๆเลยฮะมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า มันเพลินนะครับมันเพลินกับอาวุธที่เขาใช้เดี๋ยวเอารถมาเดี๋ยวมีมีดเดี๋ยวมีอะไรไม่รู้มันก็ เป็นเรื่องของการใช้ไหวพริบกันหวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็มีความสุขกับการชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฝากด้วยแล้วกัน
Brightest day, blackest night, no evil shall escape my sight. Let those who worship evil's might beware my power. Green Lantern's light!